ยังอยู่ที่ จระเข้ฟาดหาง ผจญช้างสาร หนุมานถวายแหวน ง่วงนอนครับครูตื่นมาตื่นมาตื่นมา <laughs> นะโยกไหว้ครูมวยไทยกันหน่อยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนวอาวุธนะในมวยไทยก็คือมี2แข้ง2เข่า2ศอก2หมัดแล้วก็1ศีรษะนะครับแต่ว่าศีรษะไม่ใช้ในปัจจุบันนะก็คือผิดกติกามวยไทยนะครับแต่ว่าอย่างอื่นคือดีมากนี่เมย์พิมพ์ให้แล้วนะครับ ต้องบอกพี่เมย์นะพี่เมย์น้องๆดูแล้วนวอาวุธก็คือหมัด มี2หมัด2ศอก2เข่า2แข้งแล้วก็1หัวนะครับก็คือศีรษะที่เป็นอาวุธได้หมดเลยนะอันนี้ก็คือเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอาวุธมวยไทย ต่อไปจะมาพูดถึงการไหว้ครู นะครับการไหว้ครูก็อธิบายเอาแบบคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าเคยอธิบายไปแล้วก็คือเป็นการทำสมาธินะครับ ไหว้ นะเพื่อให้เรามีสมาธิแล้วก็เป็นการอบอุ่นร่างกายไปในตัวนะสำหรับนักมวยไทยก่อนที่เขาจะขึ้นชกเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาไหว้ครูนะครับแล้วก็มีท่าแม่ไม้มวยไทยต่างๆวันนี้ที่ครูแต่งชุดมวยไทยมาเพราะครูจะสาธิตไงครูจะสาธิตท่าแม่ไม้มวยไทย นะที่เอามาจากภาพยนตร์เรื่ององค์บากรู้จักกันไหมครับใครไม่เคยดูนะก็คือนักแสดงก็คือจาพนมนะที่เป็นนักแสดงที่เอามวยไทยไปถ่ายทอดใน ภาพยนตร์นะให้คนทั่วโลกได้รู้จักกันนะครับก็คือจาพนมนะครับแล้วก็หนังเรื่องใหม่ตอนนี้Hunter Monster Hunter Monster ครับหนังกำลังมาใหม่เลยไปเตรียมดูเลยจาพนมนะครับได้รับบทเป็นพระเอกเล่นกับนางเอกที่แสดงเรื่องอะไรครับ ผีชีวะนะครับโอ้น่าดูมากใครไม่รู้จักจาพนมต้องไปดูเรื่องนี้เลยทำไมครูไม่ถอดเสื้อคะ จริงๆมันควรจะถอดนะแต่ว่าไม่ได้เราสอนเพื่อนๆอยู่นะครูก็เลยไม่ถอดนะครับ ทำไมเขาไม่นั่งสมาธิอะครู ฝึกสมาธิกับการไหว้ครูเนี่ยดีแล้วมันเหมาะสมกับมวยไทยครับครูหนุ่ยอ้าวมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวครูจะสาธิตท่าแม่ไม้มวยไทยที่ครูเอามาจากหนังเรื่ององค์บากหนึ่งนะครับที่จาพนมเขาแสดงไว้ให้นักเรียนดูนะครูก็อยากจะนำความสามารถที่ครูทำได้เนี่ยมาถ่ายทอดให้นักเรียนนะเป็นตัวอย่าง ดูแต่อเวนเจอร์ <laughs> โอเคมา เพลงมาแล้วเห็นไหมเพลงตัดบทมาเหมือนรู้เลย กดกล้องหน่อยกดกล้องหน่อย พร้อมไหมทุกคนถ้าพร้อมแล้วกดไลค์ครับกดหนึ่งมาเลยครับกดหนึ่งใครพร้อมดูครูสายฟ้ากดหนึ่งมานะไม่ต้อง CF กดหนึ่งมาเลยครับ ปิดแมสครูโควิดไม่ขนาดนั้นบุญญาฤทธิ์ไม่ขนาดนั้นนะครับ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังครูจะสาธิตนะครับเป็นการไหว้ โชว์นะท่าแม่ไม้มวยไทยมาแล้วกดหนึ่งมาแล้วหนึ่งคนครับกดหนึ่งมาแล้วพร้อมดูครูสายฟ้าเดี๋ยวครูขออนุญาตลดเสียงก่อนนะครับ ลดเสียงเล็กน้อย CF ค่ะ <laughs> ยังไม่ทันขายอะไรเลยให้กดหนึ่งออย CF เลยเหรอ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ กล้องต้องกดอีกต้องกดอีก โอเค พร้อมนะทุกคนมา ยันโยที่ จระเข้ฟาดหาง ผจญช้างสาร หนุมานถวายแหวน อาชาพยอง กวางเหนียวหลัง องคตควงพระขัน ล่วงแดนเฮราชโยธาเคลื่อนทัพ ช้างตกมัน หักวงอายาลา ยัดเลี่ยงปลา กวางสะบัดหน้า ลากระสุนขว้างขวาน คลื่นกระทบฝั่ง ปะเพี้ยนแฝงต่อ ขุนยักษ์จับลิง หักคอละวัน งูไล่ตุ๊กแก ฟ้าสถาน น้ำเหนียวพุ่งหอกผลักดันลงกด ยุทธโยธา ปลาหมอแทงเงือก โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงเจอครูสายฟ้าโชว์ แม่ไม้มวยไทยไม่เหนื่อยนะเป็นการ acting เฉยๆว่าเหนื่อยนะจริงๆไม่เหนื่อยเลย นะ มีใครทันหรือเปล่าเมื่อกี้ หนุมานถวายกล้วยไม่มีเขามีแต่หนุมานถวายแหวน เห็นไหมครับว่าในการ แสดงแม่ไม้มวยไทยเนี่ยก็จะเห็นอาวุธนะครับเช่นกวางสะบัดหน้าที่เอาศอกนะตีนะมีการลาวสูงข้อขวาน นะครับ มีอะไรอีก จระเข้ฟาดหางมีไหมครับเมื่อกี้ ใครว่ามีเมื่อกี้ทันไหมไม่ทัน <laughs> ครูเฮ็ดอย่างนี้ มันไม่ไหวจากใจตรง <laughs> เอาใหม่ได้ไหมครับโอ้โหขอใหม่เหรอ ครบสูตรเลยครับโอเคเดี๋ยวครูจะทำแบบช้าๆให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งนะพร้อมกับพูดชื่อของแม่ไม้มวยไทยนั้นๆนะครับมาดูกัน อีกครั้งนะครับ กดกล้องกดกล้อง โอเค มา พร้อม ยันโยที่ จระเข้ฟาดหาง ผจญช้างสาร หนุมานถอยแหวน อาชาพยอง กวางเดียวหลัง องคตควงพระขัน ล่วงแดนเฮราโยธาเคลื่อนทัพ ช้างตกมัน หักงวงอายาลา ยัดเยี่ยงปลา กวางสวัสดหน้า ลากระสุนขว้างขวาน คลื่นกระทบฝั่ง ปะเพี้ยนแฝงต่อ ขุนยักษ์จับลิง หักคอละวัน งูไล่ตุ๊กแก ฝาสถานน้ำเหนียว พุ่งหอบผลักดันลงกด ยุดโยธา มาหมอแทงเงือก รออะไรครับรออะไรปรบมือครับปรบมือ ส่งสติ๊กเกอร์มาเลยปรบมือเลย